บ่อนเราสิเชื่อมบ่อนนี้เนาะ เราต้องปิ้นหาบ่อนมันมีเหล็กหลายๆเนาะ สวัสดีนะทุกคนมื้อนี้พบกับช่องบ่าวลาวบ้านบก ซึ่งว่ามื้อนี้เหมือนเราสิมาทำการเสริมความแข็งแรงของอันเหล็กตัวนี้เนาะที่ว่าใช้ในสาลี่รถไถเด้อเนาะหรือว่าเรือรถไถเท่านั้น ถ้าว่าเราบ่เสริมมันสิเกิดหยังขึ้นเนาะก่อนอื่นมันก็ต้องแตกเนาะมันจีกแถวนี้ ซึ่งเราเอาใช้งานแล้วเนาะระหว่างนี้นี่มันเห็นรอยร้าวแล้วเนาะนี่สีมันเริ่มเผาะออกแล้ว เพราะว่าเดิมๆมันจากโรงงานเพิ่นมันบ่อยากแข็งแรงปานใดเนาะถ้าว่ารุ่นแข็งแรงกว่านี้ผัดราคาแพงเนาะเราก็เลยต้องจำเป็นได้ซื้อตัวนี้แต่มาเสริมเอาใหม่เนาะเท่ากับเราจะเชื่อมสเตอร์รถเนาะใส่เนาะเป็นสเตอร์หยังก็ได้เนาะคือตัวนี้แม่นของเว็บร้อยสิบไอเนาะส่วนตัวนี้แม่นเป็นของเว็บร้อยสิบธรรมดาเนาะซึ่งหูมันจะต่างกันเนาะหูตัวนี้แล้วก็มาเป็นกวงไว้ซี่เนาะตัวกวงไว้ซี่เราจะใส่ทางด้านหน้าเราคิดว่าส่วนตัวนี้เราจะใส่ทางด้านหลังเนาะโอเคเนาะไปเบิ่งนำกันเลยเนาะก่อนจะเข้าไปเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจกันในคลิปครั้งต่อไปของพวกเราเนาะผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์เด้อกดแชร์ Subscribe เนาะกดติดตามกดกระดิ่งเนาะเพื่อเป็นกำลังใจกันในคลิปถึงกระแจอันนี้มันสิใหญ่แต่เราก็หันออกด้วยกระแจสิบเจ็ดได้เนาะเราซุบตัวนี้เข้าแล้วก็หันออกเลย นี่เนาะสำหรับเหล็กมันก็จะไปกวงๆไว้ซี่แหละเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะเราจะเสริมเอาแต่ ตัวนี้เนาะเพราะว่าเหล็กตัวนี้มันบางเนาะถ้าโดนๆไปตัวนี้นะมันสิ เหียนเข้าเหียนเข้าเนาะพี่น้อง เราก็จะเสริมแบบนี้เนาะ เราจะทำการเชื่อมเนาะ หลังจากเชื่อมแล้วก็จะมาปาดออกเนาะแถวนี้ นี่นี่ปาดออกเนาะเพราะว่า มันจะไปใส่ไม้บ่ได้เนาะ ส่วนตัวนี้มันทางด้านหน้าเนาะ ทางด้านหน้าต้องหามุมเบิ่งคักๆซะก่อนเนาะเพราะว่า ต้องอาศัยอ่ะ ตัวนั้นมันสิจับกันหลายกว่าเนาะ บ่อนเราสิจอดบ่อนเราสิเชื่อมนี่เนาะ บ่อนเราสิเชื่อมบ่อนนี้เนาะ เราต้องปิ้นหาบ่อนมันมีเหล็กหลายๆเนาะ โอเคเนาะบัดนี้เราจะมาเจียอันนี้ออก ก็เชื่อมเบิ่งกันเลย ฟังก็เสียง เอาแค่นั้นทุกคนตอนนี้ก็แม่นทำการจอดแล้วเรียบร้อยเลยเนาะถือว่าสำเร็จแล้วเนาะตัวจอด ในการจอดเขาก็บ่ได้จอดเต็มปานใดดอกเนาะเบื้องนี้เขาก็บ่ได้จอดเนาะ เบื้องนี้เขาก็บ่ได้จอดเพราะว่าบ่จำเป็นปานใดดอก อันนี้ก็เป็นช่องว่างมันก็จอดบ่ได้เนาะ เพราะว่าเหล็กตัวนี้มันบางกว่าเหล็กตัวนี้เนาะแล้วก็เหล็กตัวนี้น่ะแข็งกว่าเหล็กตัวนี้ มันทำการจอดยากเนาะเขาเลยจอดแต่ ทางในเนาะอ้อมรอบแค่นี้แต่พอ ถือว่าแน่นหนาพอสมควรเนาะสำนี้เนาะ แต่มาบัดที่นี่แม่น มาจอดในนี่เนาะ นี่ จอดอยู่นี่เนาะพี่น้อง มันเงาเนาะพี่น้องมันโดนแสงเนาะมันบ่เห็นก็ขอโทษเนาะ นี่เนาะมาเบิ่งเบิ่งนี่มันเป็นหยัง อ่ะพื้นเนาะอันนี้เนาะ แล้วก็จอดจอดเฮาสิตัดนี่เนาะพี่น้อง ตัดข่าวมาเฮาจอดนี่ ตัดออกเนาะเพราะว่าเฮาจะไปใส่วางไม้เนาะ บางเทื่อเฮาก็สิตัดมาทางนี้เนาะแล้วก็แหวกลงมานี่เนาะให้มันเหลือทางกลางเนาะ อาจจะเป็นได้เนาะแล้วแต่ว่าตามสถานการณ์เนาะว่ามันติดหลายหน่อยส่ำใดเนาะพี่น้อง ส่วนมาเบิ่งทางด้านหน้าเนาะก็เขาจอดคือกันตัวนี้เป็นสเตอร์ว่างเนาะ ก็ง่ายแน่เนาะจอดก็มัน ส่วนห้อยจอดนี่บ่งามนี่ เป็นครั้งแรกเนาะที่เคยจอดลวดเชื่อม อ่า แอล ห้าสิบห้า เนาะของยาวาต้านี่เนาะถือว่าสมคำล่ำลือเนาะที่ว่าจอดยากเนาะ เพราะว่ามันดึงเนาะพี่น้อง บ่แม่นไฟตู้เฮาแฮงบ่พอแต่ว่ามันลวดเชื่อมนี่มันดึง อีกอย่างนี่ก็มุมแบบที่นะมุมตัวอัน เขาแบบที่เนี่ยค่อยบ่ถนัดเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นหยังเชื่อมยากยากคันมุมแบบนี้ทั้งเทื่อละติดแต่เทิงๆทั้งเทื่อละติดแต่ทั้งลุ่มแบบนี้หั้นนะ แต่ถือว่าส่ำนี้นะค่อยว่าได้แล้วเนาะแน่นานแหละ เพราะว่าเราบ่ได้ไปส่องกล้องไปเอ็กซเรย์เบิ่งเนาะทดสอบเนาะ แต่ถ้าว่าเราใช้แล้วมันบ่เป็นหยังก็ถือว่าผ่านเนาะ นี่คือมุมแบบนี้เนี่ยเชื่อมสำหรับข้อยเชื่อมนี่ยากเนาะ แต่ถ้าว่าทานแนวราบเนาะแนวแฟตแบบซี้นะเชื่อมมาแบบซี้นะเออข้อยถนัดอยู่นะ สามารถเฮ็ดเป็นเกล็ดปลางามๆเลยก็ได้เนาะ ถ้าว่าเหล็กหนาแบบนี้หั้นนะถ้าตัวบางก็เว้าอีกเรื่องเนาะอาจจะเสื่อมยกเสื่อมยกเนาะ บัดทีนี้แม่นเราจะได้มาตัดเนาะแล้วก็เจียแต่งหน่อยหนึ่งเนาะให้มันสีจบๆงามๆหน่อยเนาะ เพราะเขาสิบ่ถามหาช่างเนาะ <laughs> นี่เนาะ ข้อยคิดว่าในบ้านนี่นะมันบ่มีไผดอกที่ใช้เชื่อม ลวดเชื่อม แอล ห้าสิบห้า คือข้อยเนาะคัน ถือว่าสูงสุดก็โกเบอันที่ว่า อาร์ บี อาร์ บี ยี่สิบหกน่ะก็ถือว่ารู้เลยเนาะในบ้านเนาะเพราะว่าอยู่ฝั่งลาวนี่บ่คือฝั่งไทยเนาะลวดเชื่อมปลอมมันอยากหลายเนาะ ที่ว่าเขาเจ้าก๊อปโกเบแล ที่ว่าเชื่อมแล้วบ่ติดแน่แล้วก็มีแต่ไฟลุกแน่แล้วก็คิวเนาะเป็นอันตรายเนาะ หลายคนก็ปอดเพย้อนเนาะ <laughs> เอาเนาะจะมาตัดกันเนาะบัดนี้เนาะมาเบิ่งนำกัน โอเคแล้วทุกคนตอนนี้ก็แม่นเฮาทำการจอดเจียเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ ใส่น้ำใส่หยังเนี่ยมันเย็นเนาะ เมื่อกี้นี่มันร้อนแล้วไปจับบาดมือเนาะ ถือว่าเรียบร้อยเนาะเฮาจอด ประมาณนี้เนาะจอดเจียออก เบื้องนี้ก็ถูหลบคมหน่อยหนึ่งเนาะกับไผมาตำก็ถือว่าช่วยเนาะ <laughs> โอเล็กมันใหญ่เนี่ยไปตำมันเนาะ อันนี้ก็มาประกอบขั้นเนาะ ใส่กระแลดนะพี่น้องมัน ใส่จาระบี ภาษาลาวนะก็น้ำมันเหนียวภาษาลาว ภาษาไทยจาระบี ภาษาอังกฤษนี่บ่ฮู้ เนาะ อืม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 ใส่เลยเนาะบ่ต้องย่านเปลือง เพราะว่าลดการสึกหรอเนาะหรือว่าลุยเหียดภาษาลาว อืม มีประโยชน์เว้ย น็อตเกลียวมันก็ใส่เนาะ พอมันอันหมอน โอ้ย ซบเข้า มันมีขีดจอดเนาะต้องต่อต่อเขาหน่อยหนึ่ง โอ้ย นี่ ก็ใส่แว่นนะพี่น้อง นี่ ใส่น็อตบาด หันเข่าพอได้หนึ่งแล้วก็ล็อกเมียนเนาะบัด เจสิบเจ็ดมา ตัวนี้สำคัญเนาะพี่น้อง หันบนเน่นซาลี่ไปแต่ซาลี่รถไถ หัวรถไถไปรถแต่รถไถเลยเนาะ รุดปุดนั่นแหละ แน่น โอเคแล้วเนาะไปประกอบใช้ได้บ้านนี้ ตัวนี้ยาวกว่าหมูเว้ย สิได้ อันนี้มาตัดเล็ด โอเค เอาแค่ทุกคนตอนนี้ก็แม่นสำเร็จเสร็จสิ้นเลยเนาะสำหรับการประกอบ ถอดเออ ม้างออกมาปะจอดตอนละเชื่อม ตัดแต่งเจียเชื่อมความแข็งแรงเนาะ ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วในภาคส่วนของตัวนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้เนาะ อี พี หน้าเราจะไปทำการเสริมโตทางด้านหลังเนาะเป็นเพลาเนาะเพื่อความแข็งแรงคือกัน สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะ ขอเป็นกำลังใจในคลิปครั้งต่อไปของพวกเราเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบเนาะบาย